ใครที่ออกกำลังกายมานานแล้วครับ แต่รูปร่างยังไม่ไปไหนสักทีครับ คุณเห็นคลิปนี้นะครับ คุณจะมีความหวังขึ้นมาทันทีนะครับ ต่อให้คุณไม่มีความลงความรู้อะไรอะครับ ผมบอกเลยว่า คุณติดตามผมนะ คุณรูปร่างคุณเปลี่ยนแน่ คุณทำตามที่สิ่งที่ผมบอกนะครับ ถ้าดีนะ คุณเข้ากลุ่มปิดนะครับ แล้วก็คุณสามารถเข้าถึงผมได้นะครับ เพราะคุณก็โพสต์คลิปวิดีโอตามที่ผมบอกนะครับ ในกลุ่มปิดนะครับ แล้วก็คุณก็คือคุณมีโอกาสได้ train เอาง่ายๆนะผมสัญญาแล้วครับ คนที่โพสต์คลิปวิดีโอในกลุ่มปิดนะครับ ต่อให้คุณไม่กล้าแสดงคุณได้มีโอกาสได้ train กับผมแน่นอนครับ แต่คุณต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับ ผมบอกเลยไอ้คลิปนี้ไม่ได้มาสร้างความหวังมโนให้ใครนะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ครับ การมีรูปร่างที่ดีการมีซิกแพคมันไม่ได้ยากอย่างที่ใครคิดนะครับ คนอะไรที่คนทำได้เยอะๆมันไม่ได้มหัศจรรย์ไม่ได้พิสดารเลยครับ แต่อะไรที่คนทำไม่ได้ครับ นั่นแหละครับ ก็คืออันนั้นมันยากจริงครับ